ใช่ test คอนโซลอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ตู้ขายปากกาดินสอยางลบนะครับ ตัวนี้จะเป็นสแกนจ่ายนะครับ มีหน้าจอแสดงผลอยู่ด้านบน แล้วก็ขายปากกาดินสอยางลบตู้ตัวเป็นตู้เหล็กเบอร์ห้านะครับ เสียบไฟจากตัวอะแดปเตอร์ด้านข้าง เสียบเข้าข้างตู้ใช้งานได้เลยนะครับ เติมของด้วยนะครับ โอเค การใช้งานนะครับ ถ้าเรากดปุ่ม มันจะยังไม่เกิดอะไรขึ้น เราต้องสแกนจ่ายก่อนนะครับปุ๊บ มันจะมี ห้า สิบ สิบห้า ตัวนี้จะเป็นเลือกราคาในการจ่ายนะครับ ไม่ใช่เลือกตัวสินค้านะครับ เลือกเป็นเหมือนการเติมเครดิตไปให้ตู้นะครับอ่าเราก็กดเข้าแอปสแกนไปให้เรียบร้อยเลย ตัวนี้ผมเซตเป็นบัญชีของตัวเองก่อนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นบัญชีของลูกค้าได้ อ่าสแกนใส่รหัสอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ราคากับตัวเลขบัญชีมันจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับอ่ากดยืนยัน ปุ๊บ โอเค เงินไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็รอนะครับ รอเครดิตเข้า เดี๋ยวหน้าจอเขาจะบอกเองอ่า เครดิตจะวิ่งไปที่ สิบห้า บาท ถูกต้องตามที่เราสแกนไปนะครับ หลังจากนั้นไฟที่ตู้จะติดหมดแล้วนะครับ ด้านบนตัวยางลบดินสออ่ายางลบกับดินสอเราขาย ห้า บาท ส่วนตัวปากกา สอง อันล่างเราขาย สิบ บาทนะครับ อันนี้ลูกค้าตั้งมานะครับอ่ากดเลือกเป็นดินสอนะครับ หน้าจอก็จะบอกว่าเราเลือกตัวไหนไปนะครับปึ๊บเราได้ดินสอมา หนึ่ง แท่ง เราสแกนไป สิบห้า บาท ยอดเครดิตเราจะยังเหลืออีก สิบ บาทนะครับ เลือกเป็นปากกา อ่าแต่ถ้าเลือกเป็นปากกาเครดิตจะหมดเลย เพราะว่าเราขายปากกาแท่งละ สิบ บาทนะครับอ่าเราสแกนไป สิบห้า บาทได้ดินสอ หนึ่ง กับ ปากกา หนึ่ง แท่ง จบการทำงานเครดิตหมดหน้าจอจะบอกว่า insert coin นะครับอ่าลองอีกรอบนึงนะครับ ปึ๊บสแกน สิบห้า บาท ก็เลือกอันไหนก็ได้เลยนะครับ อยู่ที่เครดิตเรานะครับ อยู่ที่เครดิตเรา สิบห้า บาท อ่าทำรายการซ้ำโอเคโอนบ่อย ปึ๊บอ่าเงินไปเรียบร้อย สิบห้า บาทนะครับ แล้วเราก็รอ ประมาณ สี่ถึงห้า วินะครับ ห้าถึงสิบ วิประมาณนี้เดี๋ยวก็เข้านะครับ อยู่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับอ่าเรียบร้อยเครดิตเข้า สิบห้า บาทชัดเจนนะครับเหมือนเดิมเลย เราก็เลือกเป็นปากกาดินสอนะครับ อ่าเดี๋ยวยังยังลบดีกว่ายังลบยังไม่ได้ลอง อ่าปากกาตกหนึ่งด้ามเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้เราเลือกสีแดง หลังจากนั้นไฟที่ปุ่มมันจะขึ้นแล้วนะครับ แต่ถ้าเราไปเลือก สิบ บาท มันจะกดไม่ได้นะครับอ่าเพราะว่าเราเครดิตเหลืออีก ห้า บาท ถ้าอยากได้อีกเราก็สแกนเพิ่มไปก็ได้นะครับ คราวนี้เลือกเป็นยางลบนะครับ ตึงอ่ายางลบก็จะตกมาหนึ่งก้อนนะครับ พวกนี้เอามือไปล้วงไม่ได้นะครับ มันจะมีแกนกั้นหมดเลยนะครับ ก็ดินสอยางลบปากกาได้หมดนะครับอ่าอีกสักรอบรอบสุดท้ายนะครับ เราจะสแกนไป สามสิบ บาทเลยก็ได้นะครับ สแกนไป สามสิบ บาท แต่นี้เผื่อว่าคนแบบซื้อน้อยๆอยากสแกน ห้า บาทก็สามารถสแกนได้นะครับ ปึ๊บอย่างอันเดียวอย่างเงี้ยห้าบาทก็สแกนได้ไม่มีปัญหานะครับ อ่าไปอีก สิบห้า บาทนะครับ ปึ๊บอ่ะเงินไปเรียบร้อยรอยอดโอนเข้านะครับ ปึ๊บสิบห้าบาทอ่ะคราวนี้เดี๋ยวลองเลือกเป็นห้าบาทก็ได้นะครับถ้าถ้าเราเลือกห้าบาทอย่างเดียวเราก็จะได้ทั้งหมดสามชิ้นนะครับอยู่ที่เราเลือกอยู่ที่เครดิตที่เหลืออยู่นะครับ ก็เลือกได้เลยไม่มีปัญหาขอแค่เครดิตพออ่ะอันนี้ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองสแกนเพิ่มเดี๋ยวผมจะลองสแกนเพิ่มอันนี้สิบบาทเราก็จะสามารถกดปากกาได้กดตัวนี้ได้อีกสองอันนะครับแต่เราจะสแกนเพิ่มปุ๊บเราก็ไปอีกสิบห้าบาทแกดแล้วแล้วยอดไม่พอเราก็สแกนเพิ่มก็ได้ครับไม่มีปัญหา อันนี้เข้าอะไรวะเดี๋ยวนะ กดผิดละ ปึ๊บอ่าสแกนเพิ่มก็ได้นะครับหลังจากกดไปแล้วเราก็สแกนเพิ่มได้ ปึ๊บอ่าไปละสิบห้าบาทแล้วก็รอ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  เครดิตจากตัวเนี้ยสิบห้าบาทก็จะไปอยู่ด้านบนนะครับเป็นยี่สิบห้าบาท อุ้ยลืมกดยืนยันโอเค ถ้าตัวไหนที่มันกดไม่ได้อะไฟที่ปุ่มมันจะไม่ติดอยู่แล้วนะครับแสดงว่ายอดเครดิตเราอะมันไม่พอนะครับ ปึ๊บอ่าเครดิตก็จะเพิ่มมาเป็นยี่สิบห้าบาทนะตรงเป๊ะอย่างที่เราสแกนไปนะครับแล้วคราวนี้เราก็เลือกไปเลยเพลินๆนะครับมันก็จะหักออกจากยอดเครดิตไปนะครับอันนี้ยี่สิบห้าบาทเรากดยางลบมาก็จะเหลืออีกยี่สิบบาทนะครับอ่าผมกดปากกา มันจะหักออกจากตัวสินค้าถ้าให้ดีก็ติดเป็นราคาก็ได้นะครับติดเป็นราคาติดว่าแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่เนี่ยอย่างเนี้ยเราเหลืออีกสิบบาทเราก็ยังสามารถกดปากกาได้อยู่นะครับอ่าเดี๋ยวกดเป็นดินสอนะ ดินสอมันก็จะหักไปแค่ห้าบาทถูกปะอ่าถูกปะหักไปแค่ห้าบาทดูยอด แต่ถ้ายอดเราอยู่ห้าบาทเราจะไปเอาปากกาเนี่ยไม่ได้แล้วมันจะก็จะกดไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าปากกาเราขายสิบบาทนะครับเราก็จะสามารถเลือกเป็นดินสอยางลบได้อยู่นะครับแล้วก็จะเห็นตัวปริมาณสินค้าที่อยู่หน้าตู้ทั้งหมดเลยว่าเหลือเท่าไหร่นะครับถ้าหมดเราก็ไม่ต้องไปกดมันแค่นั้นเองนะครับตัวนี้เป็นเปลี่ยนไฟหน้าตู้เป็นรีโมทนะครับนี่ นะ ปึ๊บกดเปิดปิดได้หมดนะครับเปลี่ยนสีสีขาวสีอะไรมีให้กดทุกสีเลยหรือจะให้มันเฟดเองก็ได้นะ อ่าเนี่ยคืออันนี้คือเปลี่ยนเองนะครับเปลี่ยนเองเปิดปิดอะไรได้หมดเลยนะครับ อ่าเซตเป็นสีขาวไว้นะครับก็ประมาณนี้นะครับน่าจะโอเคเทสหลายรอบแล้วนะครับพร้อมส่งเลยตัวนี้ถ้ามีปัญหาอะไรติดต่อสอบถามมาได้ครับ